และในส่วนแกนนำเองเขาก็ได้มีการมอบเงินให้กันตั้งแต่ วันแรกๆแล้ว เป็นส่วนตัวก็ให้กัน หลายคนนะคะให้กันหลายคน นะแล้วก็ นี่ก็คือส่วนเรื่องของครอบครัวแต่จริงๆเนี่ยคิดว่า อากงแกก็ห่วงครอบครัวนะอันนั้นเราก็เรื่องเยียวยาเรื่องอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ยากแต่มันยากกว่าก็คือว่าคุณจะเยียวยาชื่อเสียงเกียรติยศ นะเนี่ยคิดว่ามันต้องทำทั้งสองอย่างไม่ใช่พูด เงินอย่างเดียว
อาจารย์คะนี่เป็นรายแรกที่ชัดเจนการจากมาตรา112อาจารย์คิดว่าจะมีโอกาสเจอ
แน่นอน มี ถ้าอยากจะบอกนะอย่างโรคนี้โรคมะเร็งเนี่ย ถามว่าคนธรรมดาที่อยู่ปกติเนี่ยมันก็ยากแล้วนะที่จะต่อสู้กับโรค เพราะฉะนั้นคนที่จะต่อสู้กับมะเร็งได้เนี่ยมันต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและกำลังใจต้องดีเพราะว่าภูมิคุ้มกันที่สำคัญอันหนึ่งมันมาจากกำลังใจด้วยนะและความพยายามที่จะมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นแน่นอน ต้องบอกกันตรงๆว่าการที่ไม่ได้รับการประกันตัวทำให้อากงเนี่ยตายเร็ว กว่าที่ควรจะคิดว่าหลายคนอาจจะบอกเป็นมะเร็ง ก็อาจจะต้องถึงเวลาแต่มันไม่เร็วขนาด นะมันไม่น่าจะเร็วขนาดนี้เพราะนั้นในตอนท้ายๆเนี่ยเราก็มองว่า ยังมีปัญหาของการดูแลผู้ถูกคุมขังซึ่งต้องทบทวนใหม่ นะยกอย่างเช่น หมอมาบางวัน วันหยุดไม่ได้ทำงาน ระเบียบปฏิบัติที่เป็นห่วงว่า ผู้ถูกคุมขังจะหนียิ่งกว่าการที่จะทำให้ผู้ถูกคุมขังนั้นปลอดภัยในด้านสุขภาพ อันนั้นเรื่องทั้งหมดนี้เราต้องมาทบทวนใหม่ แล้วก็เป็นหน้าที่ของทั้งสังคมนะที่ต้องช่วยกันแต่ที่สำคัญขณะนี้ ต่างชาติกำลังมองอยู่นะและนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยก็คือว่าทั่วโลกเขาจับตาดูอะไรดูความล้าหลัง ดูอย่าง ไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม ดูอย่างเป็นเรื่องที่ คล้ายๆกับว่ามันอะไรนะมันในยุคนี้เนี่ยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้เลย ดูอย่างไม่น่าเชื่อและดูอย่างตลกด้วยนะเพราะฉะนั้นเด่นถึงได้บอกไปแล้วว่า คนที่อยู่ในเครือข่ายของความล้าหลังทั้งหลายเนี่ยคุณรับไม่ไหวหรอก คุณรับไม่ไหว